เทศบาลตำบลวัดธาตุจัดโครงการอบรมให้ความรู้การจัดทำถังขยะอินทรีย์หรือขยะเปียกครวัวเรือนที่หอประชุมโรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลวัดธาตุเทศบาลตำบลวัดธาตุได้จัดการอบรมให้ความรู้การจัดทำถังขยะอินทรีย์หรือขยะเปียกครวัวเรือนโดยมีนางรนิดาเรืองทิติสกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายเป็นประธานในพิธีเปิดการอบรม นายปาโมตสุสวัส์นาย,ยกเทศมนตรีตำบลวัดธาตกล่าวว่าเทศบาลตำบลวัทธาตได้ดำเนินการจัดทำทั้งขยะเปียกทั้งในสำนักงานศูนย์พัฒนาเด็กเล็กและสถานศึกษาในสังกัดรวมทั้งโรณรงค์ให้ประชาชนในพื้นที่จัดทำทั้งขยะเปียก มาตั้งแต่ปี2562แต่ยังไม่ครบทุกครัวเรือนดังนั้นเทศบาลตำบลวัดธาตุจึงได้จัดทำโครงการอบรมให้ความรู้การจัดทำทั้งขยะอินทรีย์หรือขยะเปียกครัวเรือนโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ความรู้แกนนนำหมู่บ้านให้สามารถเผยแพร่ความรู้รวมทั้งช่วยรณรงค์ให้ประชาชนจัดทำทังขยะเปียกครัวเรือนให้ครบทุกครัวเรือน การอบรมครั้งนี้มีผู้เข้าอบรมจำนวนกว่า300คนประกอบด้วยกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำฝ่ายปกครองอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านอาสาสมัครท้องถิ่นลักโรคโดยได้รับความอนุเคราะห์วิทยากรให้ความรู้จากสำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดนองคายและสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดนองคาย